ด้วยความตั้งใจ เป้าหมายที่ชัดเจน และปณิธานที่มุ่งมั่น บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าว จำกัด ขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยินอย่างยั่งยืน เราจึงให้ความสำคัญต่อการสนับสนุนด้านการศึกษา โดยเฉพาะวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล เป็นหน่วยงานการศึกษาเพื่อผู้บกพร่องทางการได้ยิน เพื่อจัดการศึกษาในลักษณะสร้างอาชีพ และการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันทางสังคมทั่วประเทศ ปีนี้เป็นปีที่ 6 ที่ทางบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าว จำกัด ได้สนับสนุนทุนเพื่อพัฒนาการศึกษาให้แก่ในถิ่นทุรกันดารจำนวน 86 แห่ง เพื่อเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2556 โดยจัดงาน 86 โรงเรียน 86 พรรษามหาราชา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในโครงการจำนวน1แห่ง ที่ได้รับทุนในครั้งนี้
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดได้ ให้การอนุเคราะห์เงินทุน 200,000 บาท ให้กับวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล โดยมีเป้าหมายวัตถุประสงค์นะครับ เราจะนำมา จัดสร้างปรับปรุงบ้านพักให้กับเด็กพิการ ซึ่งปัจจุบันนี้เด็กพิการทั่วประเทศได้ Maria นที่การอาชีพพุทธมณฑลนั้น ส่วนใหญ่แล้วผู้ปกครองต้องการให้เด็กได้เข้ามาพักในวิทยาลัย เรากำลังจะ ขยายบ้านพัก เพิ่มรองรับกับจำนวนเด็กที่เพิ่มขึ้นในปีการศึกษาหน้า
เด็กและเยาวชนคือรากฐานสำคัญของประเทศที่เราต้องให้การสนับสนุน เพื่อให้พวกเขาเป็นเยาวชนที่มีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ และในด้านศีลธรรม
ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ที่ให้ทุนสนับสนุนให้โอกาสทางการศึกษาด้านอาชีพ พวกเราทุกคนขอขอบพระคุณค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าว จำกัด ขอสนับสนุนต่อยอดการศึกษา โดยมอบทุน 200,000 บาท ให้แก่วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เพื่อนำไปพัฒนาการเรียนการสอน ให้เจริญสืบรุดหน้าต่อไป